สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
สวัสดีค่ะทุกคน
สมุดเอาไปปะเนี่ย นี่ผมเซสมุดธนาคารใส่นี่หมดเลย
อันนี้คืออันที่ไม่ได้ใช้แล้ว
อันนี้ไม่ได้ใช้
ใช่ เพราะว่ามันเยอะเกินไป
โอ้นี่ไงเราก็เอาไปทั้งถุงนี่แล้วกัน
ได้ ไปแอวไหน บ้านหรือโกดังค่ะ หนักกว่าโกดังอีกค่ะตอนนี้ ลงเก็บของค่ะ ถ้าดูการแต่งหน้า contour ใช้ Rare Beauty ค่ะวันนี้ก็มาแต่งหน้าข้างล่างเออเนอะใช่มันก็เลยติดกันมาแต่งหน้าข้างล่างล่ะ ชุดน่ารัก
ฟางแก้วละหายสักทุกอันเลย
งงไหม ฮะ รีบไอออนยู ไฮไลท์ปกติดูเหรอ
มีฝาสักอันเลย
สวัสดีค่ะ ตัวที่ลงหน้าผากเมื่อกี้ที่บีบบนฝ่ามือ นี่เหรอ หรืออะไร แม็ก ลองอันนี้ใช้รองพื้นแม็กตัวใหม่เขาลองดู ต่อไป
เดี๋ยวพี่อาบน้ำค่อยมาติดคุณหนุ่มดีไหม
ได้
เนาะจะได้ดีกว่าไวกว่า
คอนซีลเลอร์3ช่องของฉัน ใช้จนลอกหมดแล้วอะ อะไรแบบ โนโว contour ไม่มีขายค่ะแต่คอนซีลเลอร์มีขาย contour ไม่มีขายแต่คอนซีลเลอร์มีขาย รีวิวน้องอาเธอร์น้องน่ารักมากน้องเป็นเด็กที่มีความมั่นใจในตัวเองอาเธอร์แล้วก็แบบ มี character คนเด็ก character ชัด น่ารัก น่ารักเลย น่ารัก หน้าตาก็น่ารัก ส่วนน้องสาวก็จะนิ่งๆหน่อย contour เมื่อกี้หาซื้อได้ที่ไหน Sephora ค่ะ หาซื้อได้ที่ Sephora เซฟใจ คอนซีลเลอร์ใต้ตา อันนี้พี่จุ๋มให้ แล้วดูคอนซีลเลอร์ดิ โอ้ย อยู่ไหนโอ้ยอ๋อ ลิปของ IOU ค่ะตัวนี้ ของพี่พีท ลิปบำรุงปากอันนี้ดีมากราคาดีด้วยแค่290 บาท เอ้ย240 บาทแต่ว่าซื้อ2หลอดจะเหลือ399คุยแซบโชว์แม่ตอบคำถามดีมากพี่ผมใช้สกินแคร์อะไรพี่ใช้ตัวของเมอรีน่าทาตัวทั้งหมด แล้วก็ แล้วก็ หน้าใช้ตัวของตัวเองหมดเลยค่ะช่วงนี้พี่ชอบใช้ตัวเติมน้ำให้ผิวก็คือ ไอตัวนี้ ผิวมันฉ่ำดีพี่ชอบช่วงเนี้ย วันนี้เดี๋ยวไปถ่ายงานแป๊บนึงแล้วก็กลับบ้าน อาจจะกลับมาช่วยเขาแพ็คของแล้วก็ มีคุยงานอีกตอนเย็น สนใจลิปในตะกร้ามีเอาไหมอย่าลืมเอาแผ่นเสื้อขึ้น เดี๋ยวปักไอ้นี้ให้ก็ได้อะเอาปะ คอนซีลเลอร์เอ้ยไอ้นี่ก็มาแล้วนี่น่ะ อ่ะลิป อ่ะ ใส่ไว้ให้ในตะกร้าใครเอากดได้เลย ต่อไป จะลง contour อุ้ย วันนี้ประกาศเต้นเพราะไมโครเวฟใช่ไหม พี่พีทใช่พี่กันไหนยังไม่มาเลยค่ะพี่พีทมาน่าจะประกาศเลยไหม ลิปสีสวยมาก น้ำแร่ใช้ดีมากค่ะน้องหายไปแล้วคนก็แบบน้ำแร่มาไหมคะน้ำแร่มาไหมคะลองใช้ครีมแก้มผมสิวแพ้ขอบคุณค่ะ ที่ม้วนผมไม่มีขายจ้า ผมต้องไปตักไปซื้อไปสอยไปเอากันเอง แป้งพับเมื่อกี้ของดีเซ่ค่ะตลอดกาลและตลอดไปเวอร์ เนี่ยเบอร์เนี้ยมันหมดแล้วอะ โอ้ กล่องตัวเทฉันหายไปไหน นี่อะไร วิอยากไปเกาหลีแล้วอะ ทำไงดีอะ มีที่เขียนนี่คืออะไร natural Liner เราไม่อ่านก่อนแกะอะ แล้วทำไมไม่อ่านก่อนแกะ หาบ่เจอเด้อสู โอ้ยไม่เจอช่างมันก่อน ตอนนี้เนี่ยพายุทรายมาก ใช่ฉันเล่นมันบทหลายกันแดดของหมดค่ะ กันแดดไม่มีของเลย contour เอาไหม สบู่เด็กอายุ11ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้เลย เจร้านทองมาก เลิศอะดูรวย เลิศอะ ในเวลาปั่นป่วนชิดกันใช่ผู้จัดการเดียวกัน เมื่อคืนเอฟของสบาท พี่ใช้แชมพูกับครีมนวดแชมพูสระผมกับครีมนวดของตัวเองค่ะ เอาไหม เดี๋ยวดึงตะกร้าให้ ฉันหา contour ให้ด้วยแป๊บนึง contour ไปไหน คันคิ้วคันคิ้ว คัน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 15 อันเองเหรอ เอา contour มีอยู่15 อัน คอลลาเจนอนาคอลีมี เอาไหม ต่อไปเรามาปัดแก้มกันนะคะ ทำคลิปอะไรดีอ่ะ รอบที่แล้วทำคลิปม้วนผมเร็วไปแล้วที่คนชอบดู รอบต่อไปทำคลิปอะไรดี รักมากมาติดตาม10 ปีแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เอ็นดูและเมตตา แป้งพับเหรอ โอ้ยสู
แอน แอน
สูนี่นะ
เออแอนอยู่ข้างบนว่ะ
ไม่ทราบจ้ามีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะไซส์เบอร์1ผิวขาวเบอร์2ผิวขาวเหลืองแล้วก็เบอร์3ผิว2สีเด้อสาวเบอร์1ผิวขาวเบอร์2ผิวขาวเหลืองแล้วเบอร์3ผิว2สีเด้อ
แอน
แล้วคิดได้หมดเลยค่ะคนท้องก็ใช้ได้ค่ะ แต่งหน้า3 นาทีเหรอ
แอน
คะ
อยู่ข้างบนนะ
อยู่ข้างล่าง
ข้างล่างค่ะ
เอ้า
อะไรคะ
ปัดแก้มวันนี้ใช้ของแม็กนะคะ
ไปไหนล่ะ
นี่ไง
วิตีตายเดินหาทั่วบ้าน
อะไรของพ่อวะ
อะไรคะ
มานี่
เรียกอย่างเดียวไม่ฟังไง เรียกไม่ฟังคำตอบเขาไง สกินแคร์ที่พี่ใช้คือพี่ใช้ตัวเซรั่มกับครีมเติมน้ำให้ผิวซึ่งตอนนี้พี่ติดตัวนี้มากนะคะช่วงนี้
ตามกดแล้ว แล้วกด
ไม่ค่อยได้ใช้เซรั่มเท่าไหร่
ติดตามกดหัวใจแล้วก็กดแชร์
ใส่
ไม่รู้
แก้วมณีค่ะ
เมื่อคืนหนูไม่ได้สระผมทุกคน
กดเลย แล้วก็ให้พิมพ์คำว่า อะไรวะฟังเขาก่อนนะ
1 ตุลา65ไม่65
ไป
ชอบตอนม้วนผมมาก
ยัง ชั้นสามคือ6
6 7อะค่ะ
เออ ให้ไหน